ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมีผล 1 ตุลาคม 2565 สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดีสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานนะครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้แรงงาน แล้วก็เป็นข่าวร้ายสำหรับนายจ้างด้วยนะครับ เนื่องจากว่า 1 ตุลาคม 2565 เนี่ยนะครับ ก็จะมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ โดยมีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานนี้เองนะครับ นั่นคือ 19 กันยายน 2565 ผมบันทึกคลิปนี้ในวันที่ 20 กันยายน 2565 นะครับ ซึ่งณวันที่บันทึกคลิปเนี่ย ก็ยังไม่มีผลนะครับ จะมีผลก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นใครที่ดูคลิปก่อน 1 ตุลาคมก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถ้าค่าจ้างยังไม่ได้ปรับขึ้นนะครับ แต่ถ้าดูหลัง 1 ตุลาคมไปแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่ปรับขึ้นเนี่ย แสดงว่านายจ้างไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วนะครับ ผมให้ดูส่วนหัวคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวฉบับเต็มเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้คุณผู้ชมสามารถคลิกไปอ่านได้ในเว็บไซต์ของราชกิจจานุเบกษานะครับ ผมทำข้อความที่เป็นใจความสำคัญให้ดูเป็นสไลด์ดังนี้นะครับ ซึ่งค่าจ้างขั้นต่ำที่ปรับขึ้นนะครับ ต่ำสุดเลยก็คือ วันละ 328 บาทนะครับ สูงขึ้นมาก็ 332 335 338 340 343 345 353 และสูงสุดครับ 354 นะครับ นี่คือวันละนะครับ มาดูนะครับว่าแต่ละค่าจ้างนั้น จะเป็นของจังหวัดไหนบ้างนะครับ สูงสุดครับวันละ 354 นะครับ มี 3 จังหวัดครับ คือชลบุรี ภูเก็ต ระยองนะครับ 353 กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร 345 นะครับ ฉะเชิงเทราจังหวัดเดียว 343 บาท พระนครศรีอยุธยา 340 กระบี่ ขอนแก่น เชียงใหม่ ตราด นครราชสีมา ปราจีนบุรี พังงา ลพบุรี สงขลา สระบุรี สุพรรณบุรี สุราษฎร์ธานี หนองคาย อุบลราชธานี วันละ 338 ครับ กาฬสินธุ์ จันทบุรี นครนายก มุกดาหาร สกลนคร สมุทรสงคราม 335 กาญจนบุรี ชัยนาท นครพนม นครสวรรค์ บึงกาฬ บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ พะเยา พัทลุง เพชรบุรี พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย สระแก้ว สุรินทร์ อ่างทอง อุตรดิตถ์ วันละ 332 ครับ กำแพงเพชร ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย ตรัง ตาก นครศรีธรรมราช พิจิตร แพร่ มหาสารคาม แม่ฮ่องสอน ระนอง ราชบุรี ลำปาง ลำพูน ศรีสะเกษ สตูล สิงห์บุรี สุโขทัย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุทัยธานี และวันละ 328 บาทครับ นราธิวาส น่าน ปัตตานี ยะลา และอุดรธานีครับ ก่อนจบคลิปครับผมให้ดูส่วนท้ายของประกาศนะครับ ในข้อ 11 เนี่ยนะครับเพื่อประโยชน์ตามข้อ 2 ถึงข้อ 10 ข้อ 2 ถึงข้อ 10 ก็คือเรื่องของอัตรา ที่ให้ดูในสไลด์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคำว่าวันเนี่ยหมายถึงเวลาทำงานปกติของลูกจ้าง ซึ่งไม่เกินชั่วโมงทำงานดังต่อไปนี้ แม้นายจ้างจะให้ลูกจ้างทำงานน้อยกว่าเวลาทำงานปกติเพียงใดก็ตามนะครับก็คือจะมีงานที่ให้ทำไม่เกินวันละ 7 ชั่วโมงกับวันละ 8 ชั่วโมงนะครับแต่คราวนี้ ถ้านายจ้างให้ทำน้อยกว่านั้น อย่างเช่น ให้มาทำเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยนายจ้างก็ต้องจ่ายเต็มด้วยนะครับจะบอกว่า ให้ทำไม่ถึง 8 ชั่วโมงจะจ่ายไม่เท่ากับอัตราขั้นต่ำไม่ได้นะครับนี่คืออัตราขั้นต่ำนายจ้างจะให้ทำกี่ชั่วโมงก็ตามนะครับก็จะต้องจ่ายเต็มนะครับและแน่นอนครับถ้าทำเกินก็จะเป็นล่วงเวลาไปนะครับนี่คือส่วนท้ายของประกาศนะครับยังไงใครจะดูฉบับเต็มสามารถไปดาวน์โหลดหรือว่าเปิดดูได้ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts นะครับกดติดตามได้ที่สัญลักษณ์ของช่องครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ